สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมากินอาหารที่ Good Day คาเฟ่เรสเตอรองนะครับ ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ ทางไป ทางเลี่ยงเมืองไป จังหวัดมุกดาหารนะครับ คืออยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ ทางกายบ้านหลุบมานะครับ กายบ้านหลุบมาจะทางไปอำเภอกมลาไสยนะครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับ มันจะอยู่ฝั่งขวามือ นะครับ ที่นี่นะครับ มันก็จะเป็น คาเฟ่เรสเตอรองครับเขาจะเป็นร้านอาหารแล้วก็มี กระดงกาแฟขายด้วยนะครับนี่ครับ ถ้าใครที่ จะเข้ามาในเมืองกาฬสินธุ์จะไปทางเลี่ยงเมืองที่จะไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ทางไปอำเภอกมลาไสยเขตกาฬสินธุ์ก็จะเห็นสะพานนะครับทางเลี่ยงเมืองที่จะแยกไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ คือร้านอาหารนี้ก็จะอยู่ฝั่งขวามือใต้สะพานด้านล่างเหลียวลงมาได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ กู๊ดเดย์นะครับ คาเฟ่ เรสเตอรองนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ถ้าไปออกมากายบ้านหลุบนะครับ เข้ามาในเมืองกาฬสินธุ์กายบ้านหลุบทางไปอำเภอกมลาไสยก็จะเห็นเลย จะเห็นอยู่ใต้สะพานนี้นะครับ อยู่ฝั่งขวามือเลย นะครับ สำหรับ กู๊ดเดย์แห่งนี้นะครับ คาเฟ่แห่งนี้นะครับ ผมจะมาสั่งกินอาหารนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เนี่ยทาง เลี่ยงเมียงเนี่ย นะครับ ถนนเส้นทางโน้นมันก็เข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์นะครับนนตรงที่ทางโน้นเป็นปั๊มมันปตท เนี่ยนะครับ ทางนี้ขึ้นไปอำเภอกมลาไสยครับ แล้วก็แถวข้างหน้าฝั่งด้านโน้นจะเป็นแยกไปจังหวัดมุกดาหารได้นะครับ ทางที่ผมไปไหว้ หลวงปู่ศิลานั่นแหละนะครับ ก็ไปทางนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะครับ ในนี้ นะครับ บรรยากาศข้างใน สวยงามจริงนะครับ นี่ก็เป็นบ้านลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆของประเทศ ฝรั่ง <laughs> บริเวณในนี้ก็ ช่วงเวลาค่ำคืนก็น่าจะมี ดนตรีร้องด้วยนะร้องเพลงฝั่งด้านโน้นที่เราเห็นก็เป็น ดนตรีนะครับ ที่สามารถร้องเพลงได้ ที่เขาจะร้องเพลง ให้คนฟังช่วงกลางคืน น่าจะเปิดช่วงคืน นี้มันจะมี สระน้ำด้วยนะครับสระน้ำนี่ก็ใสสะอาดมากเลย ครับใสสะอาดมากมีน้ำพุมีอะไรนะครับ สามารถนั่งกินเรียกกินได้นั่งฝั่งโน้นก็ได้นะครับ นั่งฝั่งโน้นก็ได้ นะครับ เราต้องถ่ายให้ทั่วก่อนโอ้ปลา นะครับ แล้วก็สามารถนั่งกินในนั้นก็น่าจะเป็นพวกร้านพวกกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ นะครับ เนี่ยข้างล่าง ก็มีปลาคาร์ฟ <laughs> สวยงามจริงครับ ร้านอาหารร้านนี้ สวยงามมากเลย ครับบรรยากาศดีนะครับ มันจะมีหลายๆอย่าง แต่ผมไม่แน่ใจว่า มีแบบไหนบ้างแต่รู้จักว่าทางนี้เป็นร้านกาแฟเรามาดูกันนะฮะเรามาดูทางนี้กัน ครับ มันเป็นร้านขายกาแฟ ในนี้ครับร้านขายกาแฟใช่ไหม ร้านขายกาแฟนะครับนี่ครับบรรยากาศข้างใน <laughs> ครับสวยงามมากๆเลยติดแอร์ติดอะไรด้วยนะครับ ติดแอร์ติดไฟ เดี๋ยวสั่งกินอาหารก่อนคือเขาไม่ได้ถ่ายแบบ ครบทุกอย่างให้ดูแล้วเพราะว่าพื้นที่นี้มันกว้าง นะครับ เอาแล้วก็สั่งกินอาหารดูเมนูนะทางฝั่งด้านโน้นผมก็ไม่อยากเดินไปทางโน้นเป็นอย่างครับเนี่ย
เป็นของจัดเลี้ยงจ้า
อ๋อตรงจัดงานเลี้ยงครับฝั่งด้านโน้นนะครับตรงจัดงานเลี้ยง นะครับ ไปเดินตรงจัดงานเลี้ยงครับ คือเดี๋ยวเรา เดินไปข้างในแป๊บนึง นะครับ สวยงามมากเลย นะครับ เรานั่งกินฝั่งไหนก็ได้นะครับสองฝั่งเนี้ย นั่งกินฝั่งไหนก็ได้นะครับ ที่เราเห็นนะครับจะเดินไปทางนี้นะครับขึ้นไปเนี่ยตรงนั้นก็เป็นตรงที่จัดงานเลี้ยงได้นะครับ นะครับตรงที่จัดงานเลี้ยงได้ นะครับ นะครับ เนี่ย อย่างนี้แหละนะครับนั่นนะครับข้างหน้านั่นนะครับตรงที่เขาจัดงานเลี้ยงได้เลยนะครับ มันจะแบบ ก็สวยงามอ่ะส่วนมากจะทาสีขาวเหมือนที่เราเห็นนี่แหละนะครับ นะครับนั่นนะครับที่มือผมชี้ไปข้างหน้านะตรงจัดงานเลี้ยงนะครับนั่นครับ เขาบอก ถ้านั่งกินอาหารเนี่ยนั่งกินยังไงก็ได้นะนั่งกินศาลาไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบครับอันเนี้ย นะครับแล้วแต่ชอบ ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปสั่งกินอาหารกันดีกว่านะครับสั่งกินอาหาร นะครับ ก็สวยงาม ร้านนี้บอกเลย <laughs> ร้านเนี้ยผมยังไม่เคยเข้ามากินแต่ว่าผมปรากฏว่าตอนนั้นผมไปขี่รถผ่านมาเห็นผมหลังจากที่ผมไปไหว้หลวงปู่ศิลา ผมคิดว่าวิวบรรยากาศดีผมเลยมาถ่ายนั่งกินมาผมหิวข้าวเลยมาถ่ายนั่งกินให้ดูคิดว่า จะถ่ายสักวันหนึ่งอ่ะผมก็เลยมาถ่ายจริงๆเลย เพราะว่าช่วงตอนนั้นก็ผมกลับมาจากไหว้หลวงปู่ศิลามาก็ผ่านทางนี้จะกลับบ้านอ่ะ ผมก็ผ่านเส้นทางนี้แหละผมก็เลยเหลียวเห็นนะครับ ก็เลยคิดว่าจะมาถ่ายสักวันก็เลยมาถ่ายวันนี้เลย นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ย ฝั่งหน้าโน้นก็ไม่มีอะไรมาก หน้าโน้นก็เป็นแบบ พวก เป็นแบบ เป็นดนตรีที่แบบเขาเอาไว้ร้องเพลงอ่ะช่วงกลางคืน นะครับ <laughs> นี่ครับก็จะมีลำโพงมีอะไร ครับ คนที่ เขาจะร้องเพลงนะจะเป็นช่วงคืนมั้ง เครื่องดนตรีลำโพง ครับ นี่ครับก็เป็นใบเมนูอาหาร นะครับใบเมนูอาหาร คาเฟ่เรสเตอรองกู๊ดเดย์คาเฟ่เรสเตอรองนะครับก็ มีหลายอย่าง มีหลายประเภทเลยทีเดียวนะครับหลายอย่างเลย หลายอย่างหลายอย่างครับ อาหารหลายประเภทเป็นร้อยๆประเภทนะครับท่านผู้ชมใครอยากจะมากินก็ขี่รถผ่านแถวนี้ก็ลองมากินดู ถ้าเข้ามาในเมืองกาฬสินธุ์ทางไปอำเภอกมลาไสยจะเห็นเอง ทางแยกที่จะไปจังหวัดมุกดาหารนะเส้นทาง ประเภทเมนูเครื่องดื่มก็มีนะครับ เยอะเลย นี้เมนูครับที่สั่งการสั่งเป็นผัดเผ็ดหมูป่านะครับราคา179 บาทเนี่ยนะครับ แล้วก็ จะมีของหวานอีกที่ผมสั่ง ของหวานกล้วยบวชชีครับราคา50 บาท กล้วยบวชชีใส่กะทินะครับนี่ ของหวานก็มีขายนะครับ ประเภทก้อยลาบก็มีนะครับอย่าลืมนะครับ พวกนี้ ก้อยลาบก็มี บรรยากาศกำลังดีๆเลยช่วงเนี้ย ครับบรรยากาศ ครับ นี่นะครับที่ผมสั่งนะครับผัดเผ็ดหมูป่านะครับ นี่แหละ ที่ กู๊ดเดย์ คาเฟ่ครับตรงนี้ครับนี่ ผัดเผ็ดหมูป่าแล้วก็มี ของหวานนะครับของหวาน ใส่กะทิบวชกล้วยครับเนี่ย ของหวานบวชกล้วยใส่กะทิ มาทานข้าวก่อน เผ็ดหมูป่า ลืมไปอันนี้ช้อนกลาง นี้นะ เขาจะผัดใส่แข้งด้วยครับ หมูป่าเขาเนี่ย เขาจะผัดใส่แข้งด้วย ผัดใส่บักแข้งครับน้ำบานห้องครับผัดใส่บักแข้งบักเขือ นี่ครับแข้งบักเขือ นะครับ จะมี ข้าวโพดอ่อนน้ำ นี่แหละครับผัดเผ็ดหมูป่าครับนี่ผัดเผ็ดหมูป่าครับ ลองดูว่าจะอร่อยแค่ไหน ข้าววันนี้ แจ๋วเลย นะครับ ข้าวเราวันนี้ ผัดเผ็ดหมูป่ากับของหวานบวชกล้วยครับใส่กะทิ อร่อยมากเลย อร่อยมากครับ รสชาติ พอดีก็ ยังไม่กินข้าวเที่ยงมา กินข้าวเที่ยงที่นี่นะครับ อร่อยมากผัดใส่มะเขือ หากินยากครับ แถวบ้านผมไม่มีคนผัดขายหรอก <laughs> คิดอยาก ก็ต้องมากินร้านอาหารแบบนี้แหละ
ใส่เลย ใส่เลย
ของนี้ไม่ได้กินนานแล้วครับผัดเผ็ดหมูป่า มันไม่ได้มุงหลังคาอย่างนี้เขาโล่งดีนะ เขาคงอยากทำให้บรรยากาศมันดี แต่ถ้าช่วงฝนตกเนี่ยก็อาจจะเข้าไปนั่งตรงโน้น ตรงศาลาตรงโน้นครับ ถ้าช่วงฝนตกนะครับ นั่งที่ศาลาฝั่ง ด้านโน้นได้ถ้าช่วงฝนตกแต่แถวนี้มันก็ตรงที่ผมนั่งนี้ไม่มีหลังคานะ <laughs> แต่ก็อากาศก็โล่งครับบรรยากาศก็ดีอยู่ แต่ถ้าใครขี่รถผ่านมาเนี่ย จะเห็นสะพานนะข้างบนจะเหลียวลงมาข้างล่างก็จะ เห็นวิวเห็นสระน้ำอย่างนี้แหละ ถ้าอยู่บนสะพานนะครับอยู่บนสะพานทางหลวง ถ้ามองลงมาก็จะเห็นวิวน้ำอย่างนี้เลยครับเห็นร้านอาหารอย่างนี้เลย บรรยากาศดีมันก็สวยงามครับ ถ้ากินไม่หมดนี่ผมขอห่อกลับไปกินบ้านนะ <laughs> ครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมหน่อยว่านั่น ว่าเหลือ มันก็จะคุ้มค่าอยู่ แต่อร่อยมากครับ ผัดเผ็ดหมูป่านี่อร่อย ลองมากินดูจะรู้ครับ นี่เขาก็รับจัดงานเลี้ยงด้วยครับนี่ สนใจก็โทรมาได้ ก็มีเบอร์โทรอยู่แล้ว ครับ เบอร์โทร 043 810 588 ครับ <coughs> เบอร์โทรครับ 043-810-588 ครับ โทรมาได้เลย นะครับถ้าอยากสั่งอาหารหรือว่าถ้าอยาก จัดงานเลี้ยงนะครับเขารับจัดงานเลี้ยงด้วย แต่ผมไม่แน่ใจแล้วว่าจัดอยู่ข้างนอกหรือว่าอยู่ในนี้ <laughs> ได้ไหมจัดอยู่ข้างนอกได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวกินของหวานก่อน <coughs> แต่ว่ารับจัดงานเลี้ยงอยู่ในนี้เขารับอยู่แล้วนะครับ แต่ข้างนอกผมไม่แน่ใจว่าเขาจะรับหรือเปล่า <laughs> ถ้าไปจัดอยู่ข้างนอกนะ ถ้าอยู่ในร้านนี้เขาก็มีห้องรับจัดงานเลี้ยงอยู่นะครับเขาก็มีห้องรับจัดงานเลี้ยงอยู่แล้วอยู่ที่นี่นะครับ แต่ก็สร้างดีครับสวยงาม เดี๋ยว กินของหวานครับของหวาน ครับของหวานได้อันนี้ของหวานบวชกล้วยใส่กะทิครับ อร่อยมัน หวานแบบพอดี ยอดอร่อย อร่อยครับ ของหวานบวชกล้วยใส่กะทิ ช่วงคืนนี้ไม่แน่ใจว่าคนเยอะหรือเปล่า ไม่เคยมาช่วงคืน <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยมากินช่วงกลางวันเนี่ยนะครับ ร้านนี้ work ที่สุดเลย นับว่าเป็นคาเฟ่ที่ work มากครับดีมากเพราะว่า ดีตรงที่ว่ามีของหวานขายด้วย นะครับ แบบมันแบบ สุดยอดจริงๆครับ หากินยากมากเลย ของหวานบวชกล้วยเนี่ย แต่ละครั้งนี้ผมต้องไปหาซื้อกินในตลาดคลองถม <laughs> แต่นี่เข้ามาร้านนี้คือจบเลย มีทั้งของหวานทั้งเครื่องดื่มทั้งอะไรทุกอย่าง นะครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ช่วงวันอย่างนี้ก็เงียบอยู่ ก็ดูดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเยอะ ถ้าไม่มีคนเยอะอย่างนี้ก็ดีอยู่นะครับ ผมก็ชอบ <laughs> ดูเพราะว่ามันเงียบดี แต่มันอาจจะอยู่ใกล้ถนนนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ อร่อยจนหมดเลยของหวาน แซ่บมากครับ หญิงเสิร์ฟน้ำก็ดี <laughs> บริการดีมากครับ